ว้ายคือหนาวแท้ ไปทำงานนะครับ สวัสดีครับ ข้างหน้าก็ไฟเขียว และนี่สุนี จะไปทำงานนะครับสุนี
ใจเย็นค่อยขับรถเลย
ฮะ วันนี้เราก็จะไปทำงานกันนะครับ ทำงานโอ้ยยังเห็นเกิดว่าโอ้ผู้เดียวเมืองอุบล ถ่ายแน่ ไปที่ละไปเลยไปเลยบอไป ไปน้ำมันกันเด้อมีแฮะ มึงกะสิ ส่งโหไปกันนอนหลับ จังหวัดอุบลราชธานี จัง ตึ้ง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  ผู้ใดผู้หนาวก็ใส่โหลดเถอะ ไป งานปีใหม่บ่ งานอย่าง เดี๋ยวเพิ่งมาหรือเปล่า
เอาไม่จอดใส่บันนี้
นี่ก็ ว่าไงอาจารย์หน่วยวันนี้ทำงาน <laughs> กัน แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำงานก่อน